ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ Noob To Pro นะครับหลังจาก EP ที่แล้วนะครับ <coughs> อ่ะตอนทีเมื่อกี้ ลงขึ้นคอเท่าไหร่นะฮะน้ำลายขึ้นคอมานะครับอ่ะตอนนี้นะครับพี่ได้ทำการสุ่ม mythic นะครับในโลกด่านท้ายได้มา 3 ตัวแล้วนะครับอ่ะตอนแรกเนี่ยพี่ว่าจะไปหารับด่านทำ Travel โตเกียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับใกล้ถึงเวลาอัปเดตแล้วนะครับ พี่ก็เลยต้องการที่จะเพิ่ม DPC ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากช่วงอัปเดตเนี่ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้นได้เร็วแบบมากๆนั่นเองนะครับ ถ้าเสียงพี่เบาก็พี่หันหลังไปหยิบของนิดหน่อยโทษทีนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับล่าสุดพี่ได้อย่างที่เห็นเลยนะครับ พี่ไปสุ่ม pass มาด้วยนะครับเป็น mythic ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสองตัวนี้เราจะมาดูค่า talent แล้วก็อัพเป็น อัพค่า talent ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ได้ฟาร์มผล mythic ไว้บางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็มีผล basic นิดหน่อยผล regen นิดหน่อยนะครับประมาณนี้แล้วก็อันนี้ได้จากโค้ดนะครับผลดีวายเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถ trade ของได้นะครับ แล้วก็ ID นี้นี่พี่น่าจะ trade ของนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำนั่นเองนะครับเดี๋ยวEP นี้คลิปนี้สำหรับซีรีส์นี้น่าจะมีไปเรื่อยๆนะครับอ่ะก็พี่น่าจะทำเรื่อยๆนะครับเผื่อใครอยากได้แนวทางในการปั้น ID เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ถือว่าพี่ได้ mythic มา <laughs> กำลังจะบอกว่าไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ก็ talent ถือว่าโอเคนะครับ talent ถือว่าโอเคเลยอ่ะโอเค อย่างแรกนะครับ พี่ก็ต้องรอให้มายุนเทาก่อนนะครับ สิ่งที่ควรจะอัพนะครับในค่า talent ของชื่อตัวในทีมนะครับ ก็คือ 2 แถวบนอย่างที่บอกไปเลยนะครับ ก็พี่ก็จะ2แถวบนให้สูงสุดนะครับอ่ะตัวนี้ใช้ 7 ลูก พี่มีอยู่ทั้งหมด ประมาณ 48 เมื่อกี้หรือว่า 47 นะอ่ะตอนนี้เหลือ36 แล้วนะครับอ่ะแล้วก็หลายๆคนเนี่ย สงสัยนะครับว่าพี่ผมทำครับ shiny ตัวนั้นตัวนี้ดีไหม ถ้าเรายังไม่มีตัวเก่งๆเล่นอ่ะทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบ เหมือนลังเลนะครับ ว่าจะทำดีไหมนะครับเห็นไหมถ้าเราอัพ2แถวบนเนี่ยเห็นไหม DPC มัน ตัว damage ของแต่ตัวละครเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับ พยายามอย่าทำให้มันลบนะครับ พี่ก็จะอัพให้มันไม่ลบก็พอนะครับปึ๊บ อ่ะจริงๆพี่อยาก craft shiny สักตัวหนึ่งแต่ว่าก็นั่นนะครับ ผลไม่พอละนี่นะครับ แล้วก็ มันสามารถฟิวผลได้นะครับ โดยการ reverse หรือว่าฟิวให้เป็นระดับที่สูงกว่านะครับอ่ะโดยเจ้าตู้นี้นะครับฟิวนี่นะครับ fruit fusion กับ reverse fusion นะครับนี่ ก็คือให้เรานำ10 ผลอ่ะจะแลกได้ 1 ผลนะครับ ทุกระดับเลย แล้วก็วิธีอัพไอ้เจ้า fusion tier ตรงนี้เนี่ยก็คือการย่อยผลนั่นเองนะครับเห็นไหม นี่นะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเห็นไหมหลอดม่วงตรงนี้เด้งขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเสียผลไปนะครับอ่ะแล้วก็กดอัพรัวๆไปได้เลยนะครับ ถ้าใครมีผลเยอะก็อัพเยอะไปเลยนะครับ มันทำให้การหาผลของเราเนี่ยไม่ยากมากนะครับ ใครที่ฟาร์มได้ผล regen เยอะๆก็เอามา ย่อยในตู้นี้ได้นะครับไปเดี๋ยวพี่น่าจะลอง craft shiny สักตัวนะครับ แล้วก็ รีหา passive ให้มันก่อนละกันนะครับมีหินอยู่25 อันนะฮะแล้วก็ passive token นี้นะครับถ้าเอาจริงเนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับให้เราเก็บไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าหินมันหาง่ายกว่านะครับแล้วก็เจ้า passive token เนี่ยมันสามารถใช้ได้กับทุกตัวเลยนะครับจนถึงตัวนี้เลยนะครับเห็นไหม อ่ะนี่นะครับใช้ดีได้นะตรงนี้นะครับอันนี้พี่ไม่อยากกดเพราะว่าจะได้นะครับอ่ะก็ใครที่พอหาหินได้ก็เอาหินมาใช้ก่อนจะดีกว่านะครับอ่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหมาเห็นถึงหนทางเกลือนะครับ แล้วก็ไอตัว strong 2ตัวนี้นะครับพี่ได้ทำการสุ่มไปประมาณ7 รอบนะครับได้ strong 2คือดีสุดละ ที่เหลือมันจะเป็นสมอง3นะครับสมอง3กับ strong 2คือดีสุดนอกนั้นเกลือนะครับพี่ก็เลยทำการรีนะครับ อันนี้นะครับอันนี้พี่ก็จะเก็บไว้ใช้ก่อนเนื่องจากมันเป็น strong 1อย่างน้อยบวก damage นะครับแล้วก็มาหาอีกตัวนึงเลยนะครับไม่จำเป็นต้องโถมให้ตัวนั้นทุกตัวไอ้ทุกหินเพื่อที่จะได้ passive ดีๆนะครับอ่ะ โอเคนะครับ strong 1 strong 2 strong 3นะฮะครบเลยนะฮะอ่ะพอถึงอย่างนี้แล้วนะครับอ่ะนี่เลยสังเกตได้นะครับว่า อ่ะ DPC เยอะกว่าไอ้ไม่ใช่ DPC damage เยอะกว่าแล้วนะครับเราก็ทำการรีหาตัวที่เป็น passive ที่แย่ที่สุดนะครับแล้วก็พวกตัว regen เนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ไปรีหา passive เท่าไหร่แต่ก็สามารถหาได้นะครับสามารถหาได้แต่พี่มองว่าถ้าเรารีให้ mythic เนี่ยจะใช้ได้ยาวกว่านั่นเองครับอ่ะนี่เลยแล้วก็กดสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะสามารถข้ามสุ่มในการแบบกด เลือกตัวละครใหม่นะครับเราก็จะเห็นว่า passive ที่เราได้คืออะไรนะครับถ้าเด้ง monster มาพี่จะกรีดอัดใหม่เลยนะฮะเราเล่นนะเราเล่น โอเคนะครับเมื่อกี้เกือบได้ผีได้ปีกแต่ก็ได้ strong 3มาก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะหลายๆคนคงแบบอยากได้ part ดีๆนะครับทำใจนะฮะเกมนี้เกลือนะฮะแล้วก็ใครที่เป็นสายเติมเติมยัดไปเลยนะครับอ่ะ สำหรับคนสายเติม มันทำอย่างน้อยได้ Sorcerer อย่างนี้ดีนะครับ Sorcerer 3นี่ดีนะครับเนื่องจากว่ามันลดจำนวนการโจมตีจะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นมากๆนั่นเองนะครับอ่ะเห็นไหม โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็หินที่เหลือเนี่ย ถ้าเหลือน้อยอ่ะตรงนี้เนี่ย ถ้าเหลือน้อยนะครับถ้าเหลือไม่ถึง 10-20 ครั้งแล้วเรามี part แบบ strong 3หรือ part ส้มเนี่ยไม่แนะนำให้รีนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรารีแล้วได้ของเกินแม่งไม่คุ้มเลยนะฮะตรงนี้ จาก DPC เมื่อกี้ลืมให้ดูน่าจะ 1.5 ขึ้นไป2คิวเลยนะครับเนื่องจากว่ารี passive ได้ของดีมานั่นเองนะครับอ่ะเป็น strong 3กับ Sorcerer 3นะครับอ่ะถือว่าแจ่มแล้วนะฮะอันนี้ เราเอามาพอมาช่วยฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็ พี่มีผลอยู่อยากเสี่ยงเหลือเกินลองสักตัวแล้วกันนะครับเจ้า32ผลนี้นะครับไปลุยนะฮะ แล้วก็จะมีโรคตัวไว้ทำ craft shiny นะครับในของชิบาร่าจังเกิลตัวนี้นะครับ แล้วก็เผื่อใครเล่นใหม่นะครับเจ้าผลตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถ craft เป็น shiny ได้นั่นเองนะครับ ตัว shiny คืออะไรนะครับเวลาเราได้ตัวละครมามันจะมี2ระดับถ้าไม่ใช่ตัว special นะครับ ถ้าไม่ใช่ตัว special นะจะไม่มีจะมี2ระดับนะครับโอเคมาดูกันนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมตรง shiny ตัวนี้นะครับพี่ชอบเรียกว่าร่าง skin เมื่อก่อนนะครับนี่เลย กดปุ๊บมันจะเป็นรูปนี่นะครับเป็นรูปดาวตรงนี้วิงวิงนะฮะแล้วก็เป็นรูป shiny ตรงนี้นะครับ shiny อะไรเอ่ยตรงนี้นะมันก็จะบอก damage นะครับว่าตัว shiny เนี่ย damage เท่าไหร่เราจะเห็นนะครับว่า mythic ด่านท้ายเนี่ยถ้าเป็นตัว shiny เนี่ย430เลยนะครับก็เก่งประมาณเท่าตัวรับด่านนี้เลยนะครับตัวรับธรรมดานะโอเคไป32ผลถ้าแตกก็เรียบร้อยนะฮะก็ทำอะไรไม่ได้ทำได้แต่ทำใจนะฮะ ยังคิดอยู่ครับตัว strong 3แล้วกันนะครับเอามาแบก DPC นะครับเน้นที่ DPC นะครับอ่ะ32ผล 80% นะครับมาดูกันว่าเกลือหรือไม่เกลือนะครับเราสามารถข้ามได้นะครับโดยการกดใส่ตัวปุ๊บเด้งมาคือติดนะครับ เห็นไหม นี่นะครับคือถ้าเราแบบไม่อยากทำใจเอ้ยแตกไม่แตกหรือติดแตกหรือติดก็กดข้ามกดใส่ตัวไปได้เลยนะครับ DPC จาก2คิวเพิ่มมาอีก300ทีเห็นไหมอ่ะนี่ก็จะทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะ DPC จาก2คิวเมื่อกี้พี่น่าจะ 1.7 หรือ 1.5 นะครับอ่ะเด้งมา 2.35 ทีเอ้ย2.35 คิวนะครับมันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ ถามว่าเร็วขนาดไหนก็ต้องลองไปดูกันนะครับแล้วก็ พี่ลืมว่าต้องเอามาอัพตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น list 3นะการที่เรามีตัวละครที่ไม่มี passive ในตี้นะครับแล้ว ในทีมแล้วกันพี่ไปเรียกในตี้เฉยเลยอ่ะแล้วก็ถ้าเราได้ตัว passive มาก็ให้เราดูนะครับว่าตัวไหน damage น้อยนะครับก็ให้เรามาดูค่า talent นะครับมันจะมี 2 วิธีการเช็คค่า talent ก็คือด่าน Destiny นะฮะแล้วก็ด่าน Fruit Island เจ้าด่าน Fruit Island เนี่ยดูได้อย่างเดียวนะครับแต่พอมันเป็นด่าน Destiny เนี่ยมันจะสามารถอัพค่า talent ได้นั่นเองนะครับอ่ะ ตัวนี้เกินเยียวยา โอเคครับไปหน่อยแล้วกันนะครับ สองผลปุ๊บ โอเคเหมือนเวลจะน้อยกว่าก็เลยทำให้ตัวไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเราจะเห็นว่าพี่ใช้เป็น Epic Shiny กับ Legend Shiny นะครับอ่ะสองไอตัวพวกนี้ที่พี่ใช้เพราะว่ามันมี damage เยอะกว่านั่นเองนะครับอ่ะก็ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเราถึงเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับถึงจะมี damage ที่น้อยกว่าแต่เราใส่แล้วปุ๊บเงินมันคูณเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับเรื่อง Rich นะอ่ะเห็นไหมเพิ่มขึ้นแบบ เยอะมากเลยนะครับคูณ 0.6 เลยนะฮะที่เราเห็นคูณ 0.3 แล้วใส่ปุ๊บคูณ 0.6 เพราะว่าพี่มี game pass นั่นเองนะครับ game pass เจ้าเงินคูณ 2 ตัวนี้นะครับตอนนี้พี่เหมา game pass ครบแล้วอ่ะเผื่อใครไม่รู้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับไอสำหรับ EP นี้ก็อย่างที่เห็นเลย พี่ก่อนเรื่องนี้พี่แนะนำให้พวกเราย้อนไปหาก็คือสมมุติว่าใครเงินน้อยใครขี้เกียจฟาร์มนะครับอันนี้ก็คือพี่ลงดันเยอะมากนะครับตอนนี้พี่เริ่มมาเล่น ID นี้มากกว่า ID หลักแล้วนะครับ ID หลักก็ปล่อยสุ่มไปนะครับอ่ะอย่างที่เราเห็นว่าการลงดันนะครับเราจะสามารถได้หินพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเอาไปวิ่งกับ ID ที่มี DPC เยอะสามารถไป 4 5 40 ได้นะครับมันทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับการหาเพื่อนเล่นเพื่อนฟาร์มมันจะสำคัญมากนะครับก็ลองใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นเพื่อนฟาร์มก็ลองเข้ามาในดิสพี่ได้นะครับลิงก์อยู่ใน description เดี๋ยวพี่จะแก้ลิงก์ให้ถ้าไม่ลืมนะครับขออภัยด้วยถ้าลืมนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับก็ก่อนต่อจากนี้นะครับพี่แนะนำให้ หยุดเรื่องการสุ่มตัวหรือว่าอัพเวลนะครับแต่ถ้าเราอยู่ด่านเก่าๆสมมติใครอยู่ด่าน The Hole นะครับก็คือแบบเปิดด่านท้ายแล้วย้อนไปฟาร์มด่าน The Hole ก็สุ่มเรื่อยๆได้นะครับเพราะว่าตู้ด่าน The Hole มันถูกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ตัวรับตัว DY ดีๆนะครับแล้วก็เป็น DY Shiny ด้วยนะครับส่วน ID พี่ก็น่าจะ เริ่มเก็บเงินแล้วนะครับเพราะว่าอัปเดตหน้าเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่า ค่าประตูน่าจะประมาณ E 1อ่ะอันนี้เดานะครับน่าจะ E 1ไม่ก็10 คิว 100 คิวอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับมายังไงนะครับแล้วก็ patch หน้าเทรดกลับมาแล้วนะฮะเราจะรู้นะครับเพราะว่าเขาประกาศอย่างเดิมอย่างเช่นเคยนะครับเวลาอัปเดตของมันก็คือตอนตีหนึ่งเที่ยงคืนวันอาทิตย์ไม่ก็ตีหนึ่งวันอาทิตย์ก็คือคืนวันเสาร์นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวต่อจากนี้พี่น่าจะไปฟาร์มด่าน The Hole แล้วนะครับใครอยากทำตามก็ทำตามได้เลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับด่าน The Hole อย่างที่เราเห็นนะครับตู้แค่ 1.5 คิวโคตรถูกนะฮะวัดกระตู้ท้ายคนละโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าใครได้ตัวรับด่านนี้แล้วนะครับแล้ว patch หน้าเนี่ยคิดว่ามันจะตก meta ไม่ต้องกลัวนะครับอย่างน้อยให้เรามีตัวดีๆเล่นสักตัวหนึ่งก่อนนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเหมือนเป็นตัวแบก damage อะไรประมาณนั้นนะครับโอเค เอา EP นี้ก็มีเท่านี้นะครับใครที่มีอะไรที่อยากให้พี่พูดถึงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็เรื่องDPC rate เอาจริงพี่ทำไปแล้วทำให้น้องทำปกไปแล้วแต่ว่าพี่ยังไม่มีเวลาว่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ